แน่นอนไม่เชื่อมั่นถูกไหมครับ แต่ถ้าไปทำมันนี่เกม ไปทำเหรียญไปทำคอย เคยเจอประธาน เคยเจอเจ้าของไหมครับ ไม่เคย
ที่ซื้อข่าว
แต่ทำ
แฟนๆฟัง
ทำไมล่ะ เพราะความโลภไง ถูกไหมครับ แค่นั้นเอง พูดตรงๆ ฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยลองเปิดใจนะครับ ลองฟังดูว่าบริษัทเล็กๆ บริษัทของคนไทยเราเองเนี่ยที่จับมือกันเนี่ยเรามาทำกันเพื่ออะไรนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมอยากสร้างความแตกต่างก่อน ความแตกต่างนั้นก็คือว่าทุกบริษัทที่เปิดมาทำขายตรงเนี่ยก็มักจะบอกว่าต้องทำบริษัท แล้วก็เติบโตแต่ไม่รู้ว่าใครรวยถูกไหมครับ ในที่สุดภาพที่เราเห็นคือเจ้าของบริษัทรวย แต่วันนี้ ด้วยความที่เราเนี่ยเติบโตมากับบริษัทเครือข่าย แล้วผมเองเนี่ยก็เติบโตมากับการที่โตมากับการเป็นเครือข่าย ประสบการณ์ในอดีตของผมเนี่ยเดิมเนี่ยครับผมจบนะครับมหาลัยเชียงใหม่ แล้วผมก็ไปทำงานนะครับอยู่โรงพยาบาลนะครับ เอกชน เงินเดือนตอนนั้นประมาณแสนกว่าบาทนะครับ เมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้ว เยอะไหมครับถือว่าเยอะนะนะครับสองแสนกว่าบาทเกือบสองแสน ปรากฏว่าวันหนึ่งครับ ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว มีคนข้างบ้านครับ นั่งกินด้วย เขาก็จำผมขึ้นมาได้ เขาถามว่า หมอ หมอเป็นลูกบ้านนี้ใช่ไหม บอกใช่ แล้วตอนนี้ทำงานที่ไหน บอกทำงานเอกชน เขาถามคำถามเดียวครับ สะดุ้งไปถึงหัวใจเลย เรียนก็ดี บ้านก็รวย ทำไมไม่ทำงานโรงพยาบาลรัฐบาล ทำไมไปทำงานโรงพยาบาลเอกชน น่าจะไปทำงานโรงพยาบาลรัฐบาลนะ ได้ช่วยคน จริงๆเนี่ยคำถามเนี้ยเราถามตัวเองมาตลอด แต่เราพยายามหลบ เลี่ยงปัญหา เพราะตอนนั้นที่ผมออกจากราชการเนี่ย เพราะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการราชการ เราก็เลยเบื่อ เราก็เลยออกไปอยู่เอกชน พอเขาถามคำถามนี้ปุ๊บ วันรุ่งขึ้นผมมาสมัครเลยครับ เปิดหนังสือพิมพ์ มีที่ไหนรับหมอมั่ง มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งประกาศรับแพทย์ครับ ชื่อโรงพยาบาลณวุฒิสมเด็จย่า เคยได้ยินไหม มีใครเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน ณวุฒิแปลว่า เก้าสิบ ปีครับ สมเด็จย่าก็คือสมเด็จย่าที่เรารู้จักนั่นเองนะครับ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลของตชดครับ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ประกาศรับแพทย์ ผมขับรถจากสุพรรณครับ เข้ากรุงเทพเลยนะครับ ไปสมัครทันทีเลยนะครับ เขาเรียกสัมภาษณ์ครับ มีรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่อีกประมาณ สิบ คนเป็นคณะกรรมการนะครับ ปรากฏว่ามีน้องๆมาสมัครวันนั้นเนี่ยเกือบ ยี่สิบ คนนะครับ ทุกคนเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยประมาณสัก ห้า นาทีก็ออกมา ผมถูกสัมภาษณ์ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ คำถามหนึ่งที่ผู้รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนถามคือว่า หมอครับ ตอนนี้ทำงานที่ไหน ผมบอกผมทำงานโรงพยาบาลเอกชน เงินเดือนเท่าไหร่ แสนกว่าบาทครับ เกือบสองแสน เขาบอกรู้ไหมว่าถ้ามาอยู่โรงพยาบาลตชดเงินเดือนเท่าไหร่ ให้ทายครับว่าเงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นกว่า
แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ก็ไม่ถึง แปดพัน
ผมยังจำแม่นเลยวันนั้นนะครับ เขาบอกว่าเงินเดือนเท่าไหร่หมอรู้ไหมรู้ครับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เขาถามคำถามแรกเลย จะอยู่รอดไหม แล้วผมเป็นคนที่อายุมากที่สุดในการสมัครตอนนั้นคือ สามสิบห้า นะครับ นอกนั้นน้องอายุ ยี่สิบ กว่าหมดเลยนะครับ ท่านก็บอกว่าจะอยู่รอดไหม เงินเดือนแสนกว่า แล้วมากินเงินเดือน แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ผมบอกผมคิดว่าผมก็อยากลองดูว่าคนที่เงินเดือนหมื่นเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะครับ ท่านก็ท้าผมอีกคำหนึ่งว่า ถ้าผมรับหมอ หมอจะอยู่กับผมได้กี่ปี ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ครับท่าน ผมสัญญาว่าผมจะอยู่ตชดให้ได้อย่างน้อย สามปีนะครับ ปรากฏว่าท่านก็รับผมนะครับ ผมอยู่โรงพยาบาลตชดนะครับ ทั้งหมดรวมกันเนี่ย สิบห้า ปีนะครับ ตั้งแต่วันนั้นเงินเดือน แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ทำไมรู้ไหมครับ ที่ผมไปอยู่โรงพยาบาลแบบนั้น ไปอยู่โรงพยาบาล รัฐบาลแบบนั้น ด้วยเหตุผลเหมือนที่บอกอะว่า มันโดนใจเราว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง สอง การที่เราได้น้อยได้เงินน้อย มันเป็นความลำบาก